ประธานวุฒิสภาปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา เปิดงานเสวนาทางออกประเทศไทย ณ รัฐสภา เมื่อวันอังคารที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่ง อาคารรัฐสภาหนึ่ง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับมูลนิธิคอนราด อเดนาว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ เรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และให้กลุ่มเป้าหมายได้มีส่วนร่วมทางการเมือง และเข้าใจในบทบาทความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย นายนิคม วิรัชพานิชประธานวุฒิสภา ปฏิบัติหน้าที่ประธานรัฐสภา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยประธานวุฒิสภากล่าวว่า ขณะนี้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถูกใช้มาเป็นปีที่ หก แล้ว แต่หลายคนยังแปลเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญผิดไป และนำไปใช้ไม่ถูกต้อง มีการอ้างมาตราต่างๆมากมาย อย่างไรก็ตามตนขอให้ทุกคนยึดถือปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญ และขอฝากให้ทุกคนเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เคารพในสิทธิเสรีภาพ มีความรับผิดชอบต่อสังคมประเทศชาติ นายนิคม ไวรัชพานิชกล่าวต่อว่า ความจริงประเทศยังมีทางออกอีกมาก ถ้าทุกคนหันหน้าเข้าหารือกัน จึงอยากให้เวทีเสวนานี้เป็นเวทีทำความเข้าใจกับประชาชน และที่อยากจะฝากคือ หนึ่ง เราต้องเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สอง เคารพสิทธิและเสรีภาพ แต่ต้องไม่เกินขอบเขต เพราะสังคมไทยทุกวันนี้เอาแต่สิทธิแต่ไม่ทำหน้าที่ สาม ต้องรับผิดชอบต่อสังคมประเทศชาติ โดยการแสดงออกต้องอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ถ้าทำแบบนี้ได้บ้านเมืองก็จะสงบสุขได้แน่นอน ทั้งนี้ในการเสวนามีวิทยากรเข้าร่วมอาทิ พลเอกเอกชัยศรีวิลาศ ผอ.สำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล สถาบันพระปกเกล้า นายอมรวานิชวัฒน์ กรรมการผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาวิจัยและพัฒนากระบวนการยุติธรรมไทย นายจิรพงษ์วัฒนรัตน์ ที่ปรึกษากฎหมายสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และนายวีรพัฒน์ปริยวงศ์ นักกฎหมายอิสระ